ตื่นขึ้นมา แค่ขี้ตาล้างหน้าแปลงฟันเธอก็ลอยเข้ามา ไม่พูดจาทำหน้ามึนๆพบเธอเมื่อวานซื้อผ้าไทยไกลวินมอไซค์เธอมากับใครต้องผิดหวังอีกแล้วหรือเราเจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวังยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบย
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบยอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเจ็บจุงเบยอ่ะ อีหนอ มันเจ็บจุงเบยอ่ะ
คนไปถึงศาล ทำยังไงให้เขาเลิกกันและคงไม่มีวัน ไม่มีทางเธอหันมาแลมันหน้าตาฉันห่วยแทบไม่รวยดวงสวยทั้งปีสารจะกรรมไหนดีเทียนฮีหรือว่าเกาหลีเจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักทางเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบย
ที่เจ็บจุงเบย
วัยรุ่นเตรียมตัว
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบยอ่ะ อีหนอ เฮ้ยเจ็บจุงเบยอ่ะ อีหนอ
เจอ แบบนี้มันจะจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลและต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งทางที่เจ็บจุงเบย
เจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักทางเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำ ง ไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบย
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบยอ่ะเฮ้ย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  มันเจ็บจุงเบยอ่ะ เฮ้ยมันเจ็บจุงเบยอ่ะเฮ้ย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  มันเจ็บจุงเบยอ่ะ เฮ้ยมันเจ็บจุงเบยอ่ะ
มันเจ็บจุงเบย
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบยอ่ะ
มันเจ็บจุงเบย ฝากเพลงนี้ไปด้วยนะครับงานของวงคาวบอยจากบอยวงคาวบอยครับฝากไปด้วยนะครับ ขอบคุณคาวบอยและบอยด้วยนะครับที่ให้การดีมาครับ สนุกกันต่อครับ